ของมึงว่าพรือ ของผมพ่อค้านอนสี่ ผู้ดีนอนหก ยาจกนอนไส้ โบเล่นไพ่ไม่ได้นอน มึงรู้มาจากใครอะ กูถามยาจัด ใครก็ ยาจัด ใครกันนะ ยาแอบ ใครกันนะ พี่สาวพี่หนึ่ง อัน แล้วก็สีกาฉิม ก็ไปพี่ แล้วก็เนี่ยคนที่ให้รางวัลพี่อาย พี่ตาเล็ก แล้วก็เนี่ยเมียไอ้เกลอกู ใครอะ น้องน้ำผึ้ง <laughs> น้องอะไรก็ น้องน้ำผึ้ง <laughs> แล้วไอ้เต้ากูได้กินน้ำผึ้งกัน <laughs> ไปเถอะลูก อย่าไปฟังไอ้สองตัวแหลง แหลงน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหรงเหรง
ค่ะหลวงพ่อ ลูกถือโอกาสนี้กราบนมัสการลาหลวงพ่อก่อนนะคะ
ไปลูก โชคดี นั่นลูกศิษย์กูต้องให้ได้พันนั้น
เดี๋ยวอีตาย
เอ๊ะ นายหัว ปะ กับกูเรียกนายหัวเถอะนะ ไซอะวะ แกแลกูหน้าเกรียมๆ ขึ้นแล้ว คือการที่ผมสองคนมาอยู่แก่วัดนี้ ผมต้องการที่มาบวช แล้วซึ่งที่พ่อหลวงไม่บวชให้เราสักที หมายความว่าพรือ บวชพระไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มึงอีบวชพระพรือ ว่าคำพระมึงยังท่องไม่เป็น มึงยังสวดไม่ได้ อันอย่าว่าแต่อื่น ขนาดนะโมมึงยังท่องไม่ได้ แล้วมึงอีบวชเป็นพระพรือ คำขอบวชอุกาสะมึงยังท่องไม่ได้สักห่อ กูไม่บวชให้ ก็อย่าบวชมัน เอ้ย จนไม่บวชให้ กูบวชเอาเองก็ได้ ที่บวชพรือ บวชพระไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มันต้องมีพระอุปัชฌาย์ ไม่ต้องพระอุปัชฌาย์ ยากไอ้ไรบวชพระ โกนหัววับเดียว ใส่วรวับเดียว ยากไอ้ไร กูตั้งใจบวชก็ตั้งใจบวช วันนี้ไม่ใช่ยากนี่ ใส่วร ใส่วร ผมบวชแล้ว กูก็อยู่ไสบวชกันว่า คนเราได้บวชพระแล้วเพื่อนเกรงใจ เราชายไทยเกิดมาเป็นชาวพุทธ ต้องได้บวช ชาติบ้ากันชาติ ทำเป็นเรื่องเล่นเสียเม็ด ไป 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 กูรับไม่ได้ ไป ไป ไปถอดวอดวาย ไป ว่าไปถอดวอดวาย เร็วๆ
ใจเย็นๆ สิโยม สติโยม สติ คนเราอะโยมนะ ถ้าเราเอาอารมณ์มาบังคับจิตใจเรา มาบังคับเหตุผลน่ะ มันไม่ได้ ใจเย็นๆ สิโยม มีอะไรก็ค่อยๆ พูด ค่อยๆ จากัน โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า ไม่โกรธดีกว่า จะได้ไม่บ้าไม่โง่ เข้าใจไหมแยม
แม่มโยม ไม่ใช่แยม
<coughs> ขอเจริญพร ญาติโยมทั้งหลาย พุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกา วันนี้อาตมาจะมาทำการเทศนา ขอแนะนำตัวก่อน อาตมา พระอาจารย์แข็ง อุบาทวัณโณ หรอยฉายากู วันนี้จะมาทำการเทศนากับพระอาจารย์ไข่ จันไรลาโภ เดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์ไข่ช่วยเทศน์ด้วย
ได้เลย ว่าไป ว่าไป
พระท่านสอนไว้ว่า ญาติโยมเอ๋ย ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คนเราเกิดมาแล้วต้องสร้างความดี เป็นพลเมืองที่ดี ทำแต่ความดี คิดในสิ่งที่ดี ทำในสิ่งที่ดี พูดในสิ่งที่ดี ถ้าเราทำความดีมากๆ เราจะเป็นคนที่โชคดี แล้วจะไม่ตายดี โอ้ ไอ้ไร มาควัง คนเราสำคัญที่ใจ เหนื่อยอะไรก็เหนื่อยได้ แต่อย่าเหนื่อยใจ ท้ออะไรก็ท้อได้ แต่อย่าท้อใจ เพลียอะไรก็เพลียได้ แต่อย่าเพลียใจ หายอะไรก็หายได้ แต่อย่าหายใจ ไป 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 ไป
โอดไรปิ่นกราบท่านตา พ่อแม่ป้าพ่อลุงเอ๋ย โอดไรปิ่นกราบท่านตาจากอาวาสนุจนาถเดินทางมายังปรารถนา ตั้งหน้าปาปีมาที่ป่าออกจากอ่างกานางไว้ เพราะเวลาไม่คอย โอ้ยอย่าเลย เพราะเวลาไม่คอย
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียง เก็บดอกไม้ร่วมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ ใส่บาตรร่วมขัน
นี่พระมหานครของชาวทมิฬหรือชาวยักษ์ เช้าวันนี้เจ้าจอมยักษ์นั่งพูดคุยกับลูกของมัน เจ้าจอมยักษ์จะพูดคุยเรื่องอะไร ติดตามต่อครับท่าน
พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนุ่งเหย้าใส่ขาว พี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบังอร ขอลางามงอนด้วยอาวรณ์ แม่รักซ้อนพี่อ่อนใจ
โอ้ พรรณนาสาธกยกเชื้อราบ พรรณนาสาธกยกเชื้อราบ ประพฤติบาปจอมทมิฬไม่สิ้นสุด ไม่ถือธรรมสัมมาพระสัมพุทธ จับมนุษย์มาได้ กูกินไม่ละลด ฉีกเนื้อหนังมังสาเป็นอาหารสิวะ เครื่องในมารกวาดกิน สิ้นสายกด กายยังแข็งกระด้างยังเหล็กกรด เป็นจอมยศยอดราบ กูเคยปราบพรหมินทร์ ชั้นใต้ปราบถึงซึ่งบาดาล ชั้นบนมารปราบถึงชั้นดุสิต ไม่ใครหาญรานรอมาต่อฤทธิ์ ทั้งแปดทิศกูปราบได้หลายสากล ชนชาติใดไม่กล้าสักด้านสิวะ ขึ้นชื่อมารแล้วขนพองสยองขน ไม่มีใครไหนกล้ามาผจญ ฤทธิรนประหนึ่งเพลิง อันเริงแรงอมรินทร์อินทร์พรหม ยมราช อมรินทร์อินทร์พรหมยมราช กลัวอำนาจกูทั่วหมด สยดสยง <laughs> เออ นี่ มนฤดี อัคคีเดชลูกพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อ
หวัดดีครับพ่อ
สวัสดีลูก ตอนนี้พ่อกลุ้มใจ เรื่องแม่ของพวกเจ้า มีท้องตั้ง 5 ปียังไม่คลอด เจ็บปวดรวดร้าวอยู่ตลอดเวลา ธรรมดาผู้หญิง มีท้อง 9 เดือนก็คลอดแล้ว แต่แม่ของพวกเจ้า มีท้องตั้ง 5 ปียังไม่คลอด
จัดหนัก พ่อเราก็ไม่รู้ทำมาท่าไหน เกิดยากเหลือเหตุ ทำหักนิดหน่อยพ้นตา เติ้นว่าถือคติ พี่หล่อไม่มากแต่ท่ายากพี่เยอะ
ไอ้บ้า ตอนนี้พ่อกลุ้มใจจริงๆ และอีกอย่างหนึ่ง แม่ของพวกเจ้าแพ้ท้อง ต้องการอยากจะกินเนื้อสัตว์ แต่สัตว์ชนิดนั้น ต้องเป็นสัตว์ที่ฆ่าไม่ตาย ต้องเป็นสัตว์ที่ฆ่าไม่ตาย เมื่อได้สัตว์ชนิดนั้นมาแล้ว ให้เอามาปรุงเข้ากับเพชรเจ็ดสี
ไอ้ยะ ปะ อีกินเพชรเดี๋ยวนะ กว่านักชาติกูวะ นี่ถึงเติ้นจะหาเพชรเลย
ใช่
แล้วเติ้นเป็นถึงระดับเจ้าเมือง ไม่มีสมบัติพัสถานมั่งเหรอ เพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทอง อันเครื่องประดับ
กูไม่มี
อยากไหมเพชรเลย อยากไหมเพชร อยากไหมเพชร
ไอ้บ้า
<laughs> อยากไหมเพชรมาเลย
มึงนี่บ้าจริงๆ คำพูด กิริยาท่าทางของมึงก็บ้าพอแล้ว แล้วดูการแต่งตัวของมึงสิ มันคนบ้าชัด
ๆ บ้าพรือ บ้าพรือ แหลงให้สวย แหลงให้สวย ของตายห่า จบกฎหมายนะเว้ย
มึงไม่ต้องมาหัวหมอ มึงดูสิ กูพูดจริงไหม ดูบนหัวของมึง มึงใส่อะไรบนศีรษะของมึงอะ เชิ้ต อะไรนะ เชิ้ต เชิ้ต เชิ้ต
เห็นในภาพยนตร์ไหม
เชิ้ตอะไรอะ
เชิ้ตโนราแหละ
อ๋อ นี่มึงเป็นโนรา
ครับ
อ๋อ เก่งนะคะ น้องไม่เคยรู้มาก่อนว่าพี่เป็นโนรา
ครับ
เก่งนะ มึงเป็นศิลปินเหรอ
ครับผม เป็นโนราโนแรด หนังลุงหนังแหลด กลองยาวกลองแยด เพลงบอกเพลงแบด ลีเกลีแกด ลำตัด ลำ <coughs> ตัด ลำ อันนี้เป็น
มึงเป็นโนรา
เป็นโนรา
ไหนลองว่ากลอนหน่อยสิ กลอนโนรา
ได้ <coughs> โอ้ ผมจะขอกล่าวเรื่องราวขี้หก ผมจะขอกล่าวเรื่องราวขี้หก ยกคอจิ้งจกชวนชกกับผึ้งกือ ถูกต่อยเข้าคางนอนครางดังฮือ เพื่อนโห่ดังฮือก็ยกมือยอมแพ้ เอ้ว เอ้ว จิ้งเหลนผึ้งกามันชวนกันมาแล ควายตักแกมันเป็นกรรมการ มดแดงเอวบางนั่งข้างปลาวาฬ นกเอี้ยงเสียงหวานหลอกวาฬกับบดแดง อึ่งอ่างขาเจขึ้นไปเคคอมด ปลาไหลปลาหลดขับรถอยู่บนวัน แลเห็นพระอินทร์แกนั่งกินหัวมันดู ฉันอยากปากสั้นจึงขอปันสักท่อน นกกูดนกเขาชวนกันเหลาไม้ค้อน มุดสังพังพอนไปแลนอนแต่นรก นางเอกลิเกถูกเนคางคก ลูกเขียดตาจกคิดดักนกยาง แม่หมูแถวนี้ละมีหีบนห้าง พอ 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 บ้าจริงๆ กลอนอะไรของมึงอะ
บ้าจริงอะพี่
เอ้ย อย่าซีเรียส อย่าซีเรียส มาสนุกกันบ้างสิ
พ่อกลุ้มใจจริงๆ แม่ของพวกเจ้าอ้อนวอนขอร้องพ่อ ให้ไปหามาให้ได้นะ กูจะไปหาที่ไหนวะ
พ่อเก่งอยู่แล้ว พ่อต้องทำได้
<laughs> ขอบใจลูกเอ้ย พ่อต้องทำได้ วันนี้พ่อจะเดินทางไปหาสิ่งที่แม่ของพวกเจ้าต้องการ แต่ก่อนที่พ่อจะไป ลูกนี่ก็โตเป็นสาวแล้ว พ่อกลัวว่าไอ้พวกผู้ชายมันจะมาจีบลูก มันจะมาเกี่ยวพาราสีลูก พ่อรับไม่ได้ อยู่ในตำหนักนี้ คนในห้ามออก คนนอกห้ามเข้า เข้าใจไหมลูก
ค่ะพ่อ
ฟังคำสอนของพ่อ แล้วนำไปปฏิบัติใช้
ค่ะ
พ่อฟังเถิดหนอ นี่ลูกพ่อยักษา ฟังเถิดหนอว่าลูกพ่อยักษา และจะเปิดตำรา